ก็วันนี้ก็จะมารีวิวการกินหอยแครงเนาะก็พอดีไปเดินตลาดประมงของ อ่างศิลาเนาะจังหวัดชลบุรีมาก็ได้ซื้อหอยแครงมา ทำกินเนาะ ก็ จะอร่อยแค่ไหนก็ต้องชิมดูนะเนาะเพราะหอยมันยังสดๆอยู่น่าจะอร่อย ก็สำหรับใครที่มาเที่ยวเมืองชลก็แวะซื้อกลับไปทานได้นะครับเพราะหอยสด อ่าขึ้นจากทะเลสดๆเพราะตรงนี้เป็นท่าเรือ
ก็พอดีไปเดิน ไปเดินเล่นมา แล้วก็เห็นหอยแครงก็เลยซื้อหอยแครง มากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด อ่า ก็ อืม ก็หอยแครงเนาะก็จะเป็นหอยประมาณนี้อ่าเป็นหอยทะเลอ่า มันย่างไม่ค่อยสุกอะ ปกติไม่ค่อยกินเนาะหอยแครง นานๆ <laughs> ทดสอบไลท์บ๊ายบาย